โรคความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูง Hypertension หมายถึงระดับความดันโลหิตซิสโตลิกหรือความดันตัวบนที่มากกว่าหรือเท่ากับ 140 มิลลิเมตรประหลอด และความดันโลหิตไดแอสโตลิกหรือความดันตัวล่างที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 90 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ ภาวะความดันโลหิตสูงส่วนใหญ่มักจะไม่แสดงอาการเตือน หรือไม่ปรากฏอาการใดๆนะคะทำให้ไม่ได้เข้ารับการรักษา และไม่มีการควบคุมความดันโลหิตที่เหมาะสม ดังนั้นทั้งในคนปกติและผู้มีอายุ 35 ปีขึ้นไป ควรตรวจวัดความดันโลหิตเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอค่ะ การปฏิบัติตน การป้องกันการเกิดโรคความดันโลหิตสูง ควบคุมลดน้ำหนักในผู้ที่มีน้ำหนักเกินหรือภาวะอ้วน โดยควบคุมให้มีดัชนีมวลกายอยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 กิโลกรัมต่อตารางเมตร และมีเส้นรอบเอวอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน การปรับรูปแบบของการบริโภคอาหาร เลือกทานอาหารที่เหมาะสม แนะนำการทานอาหารแบบ Dietary Approaches to Stop Hypertension Diet โดยหลีกเลี่ยงอาหารเค็มจัด จำกัดปริมาณเกลือและโซเดียมในอาหารไม่ให้เกิน 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน จำกัดปริมาณแคลอรี่ไม่เกิน 2,000 แคลอรี่ต่อวัน ทานผักและผลไม้เยอะๆนะคะ ทานผลิตภัณฑ์จากนมที่มีไขมันต่ำด้วยค่ะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ทุกมื้อ โดยในแต่ละมื้อมีปริมาณอาหารที่เหมาะสมกับการใช้พลังงานของร่างกายในแต่ละวัน แนะนำให้ใช้สูตร 2 ต่อ 1 ต่อ 1 ตามแนวทางของกรมอนามัยค่ะ คือแบ่งจานแบบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 9 นิ้วออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน โดย 2 ส่วนเป็นผักอย่างน้อย 2 ชนิด อีก 1 ส่วนเป็นข้าว หรืออาหารที่มาจากแป้ง และอีก 1 ส่วนเป็นโปรตีน โดยเน้นเนื้อสัตว์ไม่ติดมันและเนื้อปลานะคะ ควรมีผลไม้สดที่มีรสหวานน้อยร่วมด้วยทุกมื้อ ทานผักในปริมาณที่เหมาะสม คือผักสด 5 ทัพพีต่อวัน หากเป็นผักสุก 9 ช้อนโต๊ะต่อวัน โดยทานหลากสีหลากชนิดเพื่อให้ร่างกายได้รับโพแทสเซียม แมกนีเซียม แคลเซียม และใยอาหารค่ะ ไม่ควรใช้โพแทสเซียมและแมกนีเซียมเสริมในรูปของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร และสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคไตเรื้อรัง ควรได้รับคำแนะนำเรื่องแนวทางการบริโภคอาหารที่เหมาะสมจากแพทย์หรือนักกำหนดอาหารค่ะ หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือสารสกัดจากสมุนไพรที่อาจส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ อย่างเช่น มาฮวง ชะเอมเทศ ชะเอม ส้มขม โยฮิมบี เป็นต้นค่ะ ลดการบริโภคอาหารจานด่วน และอาหารไขมันสูง ทานมังสวิรัติอย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะ ใส่ใจฉลากโภชนาการให้มากขึ้น เพิ่มกิจกรรมทางกาย หรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่น การออกกำลังกายที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นวิ่ง เดินเร็ว ว่ายน้ำ แอโรบิกอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ 15-30 นาที 3-5 วันต่อสัปดาห์นะคะ จำกัดหรืองดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้หญิงไม่เกิน 1 ดื่มมาตรฐานต่อวัน ผู้ชายไม่เกิน 2 ดื่มมาตรฐานต่อวัน ปริมาณ 1 ดื่มมาตรฐานของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หมายถึงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ประมาณ 10 กรัมค่ะ การเลิกบุหรี่ หยุดการสูบบุหรี่ และหลีกเลี่ยงควันบุหรี่ การฝึกสมาธิให้จิตใจสงบผ่อนคลาย ไม่เครียด พักผ่อนให้เพียงพอ ตรวจวัดความดันโลหิตอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ